อ่ะ ถือ ถือให้หน่อยหักให้หน่อย นี่ธันวามีดอก เขาเรียกดอกอะไรหนูมาถ่ายดอกอันนี้ ดอกอะไรนะ
ดอกปักกู
ดอกมะกรูด อืม หอม อืม
มันกับน้ำผึ้งอยู่ดี
เหรออ่ะว้ายมันกินไม่ได้
ติดระดับต้นปอดไปเออเรื่อยเลย
ติดอันดับที่เท่าไหร่นะ
อันนี้แล้วปลาไหลทำอะไร
เก็บสะเดาสะเดาป่านี่ เก็บสะเดาป่า เก็บไปฝากย่า
อ๋อตาหนูใช่ไหม
เหมือน เหมือนมีคนมาเก็บไปแล้วหรือว่ามันแก่แล้ว
หลักลูกกับล่าล่ะ
เออ เดี๋ยวย่าก็มาหา มีเท่านี้
โอเค
เอาอย่าเดินไวเดินช้า
ถ่ายตูดเพื่อนหน่อยเลย
ๆถ่ายบรรยากาศรอบๆ
อือรู้หนูเกิดอันนี้ตรงไหน
เออทำช้า
ฮะอ่านี่ก็ดี
ๆเฮ้ย นี่นี่นี่เฮ้ยอ่อนๆ นี่ธันวาอ่อนๆเลย นี่ อ่อนๆเลยจ้า
เอาไปฝากให้ลาทั้งวันเลย
ใช่ไปให้ย่ากินกับลาบ อืม
ก็อยากอยู่กับล่าด้วย
วัวมาแอบกินหรือเปล่า นี่ข้างใน อุ้ย อันนี้ อุ้ย อันนี้อ่อนๆเลย เนี่ยแตกไหม ตอนนั้นมาเพิ่ง เขาเพิ่งตัดกิ่งไป
เดี๋ยวหนูไปพีก่อนนะ
ได้ครับ ยกมือไหว้ด้วยนะ
โอเค อยู่นี่ใช่ไหม
อืม ยกมือไหว้สาธุด้วย
อันนี้ในป่าเหรอ
ครับ ว้าว อ่อนๆ เก็บไม่เผื่อให้วัวกินเลยอะสาธุยัง
อ้าวพี่
ก็บ่รู้ว่า
เอ้ยมันระบองมัน
บ่รู้ว่าปีนี้มีบ่แต่แต่ว่า
เอา
แต่ก่อนน่ะมันมี
มันระบอง
ตัวนั้น
มันระบองเอาเอา
อุ้ย อ่อนๆเลย
จูจิ๋วอ้าว
ว่าแต่มี
ต้องจิ๋ว
ป่าเขาก็ได้
เขาบอกว่าต้องมีไม้แหละมันใช่ของดังอืมอันดับนี้มาดูนี่นี่นี่คือบรรยากาศสวยด้วย
ใช่ไหม ที่นี่คือที่ไหนครับ อุ้ย
ที่วัด
รอย มีคนเขามาตัดกิ่งไม้ ในที่เขา
อะไรครับ
อืม เฮ้ย เขาเอาหลักมาลงนี่ แสดงว่าเขาจะมา
โอ้หมดหนูเอานี่ใส่หมด
ปักหลัก ที่ของเขา
อันนี้แล้วไปไหนเหรอ
ก็หาเก็บสะเดาอ่อนๆไงมาลูกปะตรงนี้รกละ
โอเคไอ้
เอ้า
เล่น
อะธันวาถือไหม
ก็ได้
ต้องหรอกพ่อใหญ่ถือเองก็ได้ เดินไปข้างหน้าสิ ขาวมากเลย
เกินไปแล้วดีกว่าไม่ต้องเอาเลย
ว่าเป็นเด็กกว่าแบบนั้นที่เราบอกเขาไปอยากไปสอบก่อน
ไม่มา
เก็บสะเดาป่า กับบรรยากาศยามแลงสวยๆ
อืมบ่บ่ต้องฝากดอกแม่เอาเขาแบบเท่ๆแหละเพราะว่าเวลาผู้ใดอืม อืมก็อืมแต่แต่สอบเขาดี สอบเขาได้.